สวัสดีครับ สมาชิกเพจสอนเทรด Forex นะครับ ประจำวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมนะครับ ปี 2563 นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ทองคำกันต่อนะครับ ด้วยเทคนิค Forex Technical Analysis นะครับ โดยการวิเคราะห์เนี่ยจะใช้ time frame ทั้งสิ้น 3 time frame นะครับ บวกกับความสัมพันธ์ของ indicator นะครับ ใช้ในการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของทองคำนะครับในแต่ละวันเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณ 4:38 น.นะครับ ก่อนตลาดอเมริกาเปิดประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วเรามาดูกันต่อว่าทิศทางทองคำมันจะไปในทางไหนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานให้ ว่าทองคำจะอยู่ในภาวะ sideway ซึ่งวันนี้ก็เป็น sideway จริงๆนะครับ เห็นไหมครับเนาะ sideway ก็กรอบมันคือ 1724 นะครับ ถึง 1681 เนี่ยครับ ก็ sideway อยู่แค่นี้นะครับ วันนี้ก็ขึ้นไปอยู่ 900 จุด ลงมาอยู่ 300 จุดแบบนี้นะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ต่อ ก่อนอื่นก็ต้องไปเริ่มต้นที่ time frame D1 นะครับ ที่ time frame D1 บอกอะไรแล้วบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลย มันก็บอกว่ามันยังคงเป็นสัญญาณ EMA ที่ตัดขึ้นไป แสดงว่าถ้าดูตาม EMA เป็นภาวะของกราฟขาขึ้นอยู่ โอเคไหมครับ เป็นภาวะของกราฟขาขึ้น อ้าว แล้วทำไมมันไม่ขึ้นไปเลย ก็เพราะว่ามันมี indicator บางตัวที่มันขัดแย้งกันอยู่ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น Sto ตอนนี้หักลง เห็นไหมครับ Sto หักลงแต่หักใน Space Zone นะครับ การที่หักใน Space Zone ทำให้ไม่มีแรง แต่ถามว่ามันอยากลงไหม มันอยากลง เพราะฉะนั้นกราฟ EMA มันบอกว่าอยากขึ้น มันขัดแย้งกันตรงนี้ โอเคไหมครับ มันก็เลยไม่ไปไหนสักทางเนาะ สอดคล้องกับ ADX ADX ณ ปัจจุบันไม่มีแรงเลยนะครับ ทั้งแรงสีฟ้าคือแรงรวม แรงสีแดงคือแรง sell และแรงสีเขียวคือแรง buy ไม่มีเลย โอเคไหม เมื่อไม่มี นะครับ มันก็ไม่ไปไหนสักทาง เพราะว่าแรงซื้อแรงขายที่แท้จริงในตลาดมันไม่มี เนาะ สอดคล้องกับ MACD MACD คือสัญญาณระยะกลางบอกว่าเป็นภูเขาก็จริงนะครับ แต่การที่มันเป็นภูเขาตอนนี้เป็นภูเขาที่กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ โอเคไหมภูเขาที่กำลังหดตัวกลับหาศูนย์แสดงว่าในระยะกลางนะครับของ time frame D1 ขึ้นได้ แต่ตอนนี้ขอพักตัวก่อน โอเคไหมครับ มันขัดแย้งกันหมดเลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น time frame daily หรือ time frame D1 ถ้าวิเคราะห์นะปัจจุบันมันก็จะยังคงอยู่ในภาวะ sideway ต่อไป นะครับ sideway ต่อไป ทีนี้เมื่อเราจะเทรดเราก็ลองย่อมาดู time frame เล็กนะ time frame ใหญ่มันบอกว่า sideway ต่อใช่ไหมครับ ส่วน time frame เล็กคือ S4 S4 ตอนนี้นะครับ EMA พันกันอยู่ เพราะฉะนั้นให้สีดำไปเลยนะครับ พันกันอยู่ เนาะแต่ Sto บอกว่าอยากจะขึ้นนี่นะครับหักกลับอยากจะขึ้นโอเคไหมอยากจะขึ้นนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ADX ADX ไม่มีแรงนะครับ ADX ไม่มีแรง MACD ให้สีดำไปเลยคือไม่มีแรงเหมือนกันเห็นไหมครับเนาะเอาอันนี้ผมใส่สีผิดนะครับอยากจะขึ้นต้องใส่สีเขียวนะครับอยากจะขึ้นใส่สีเขียว ตรงนี้นะครับสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นใน time frame H4 ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะไปทิศทางไหนเพราะฉะนั้นให้ทายไว้เลยว่าเป็น sideway แน่นอนอยู่กรอบเดิมนี่แหละนะครับอยู่กรอบเดิมทีนี้ time frame H1 บ้างเนาะ time frame เล็กปกติเราจะเทรดใน H1 ใช่ไหมครับ time frame H1 ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้วงสีเขียวให้นิดหน่อยแล้วกันเนาะ EMA สีฟ้ามันตัดสีเทาขึ้นไปแล้วนะครับสอดคล้องกับ Sto ที่หักขึ้นไปแต่การหักขึ้นของมันอยู่ในโซนนี่นะอยู่ในโซนประมาณ60เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ในโซนสุญญากาศเหมือนเดิมหรือ space zone นั่นนะใช่ไหม การที่หักในแบบนี้นะครับมันจะมีแรงขึ้นที่ไม่มากเท่าไหร่เนาะมีแรงขึ้นที่ไม่มากเท่าไหร่ต้องรอ action market มากระทบกับมันแล้วถามว่า ADX ตอนนี้เป็นยังไง ADX สีเขียวเหมือนจะพยายามแตะ25แต่ก็ยังไม่แตะโอเคไหมครับแต่ก็ยังไม่แตะเนาะทำให้ ไม่มีแรงที่แท้จริงมากระทำกับกราฟในตลาดมันก็เลยยังไม่ขึ้นแบบสุดๆนะครับ และ MACD เป็นภาพระยะกลางของ Time Frame H1 เนาะ MACD บอกว่าเป็นเหวก็จริงแต่เป็นเหวที่กำลังหักขึ้นเนี่ยมันตรงข้ามกันนะใช่ไหมครับเนี่ยสัญญาณมันตีกันถามว่า ถ้าจะเทรดใน Time Frame H1 ลองเสี่ยงดูได้ไหมนะลองเสี่ยงเทรดดูได้ไหมอยากเทรดทองคำณภาวะปัจจุบันถามว่าควรเสี่ยงเทรดหน้าไหนนะครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าจะเสี่ยงเทรดที่จริงอะภาวะมันเป็น sideway เหมือนเดิมเนาะ sideway ก็จากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ sideway เหมือนเดิมนะครับประมาณเนี้ยแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงเทรดนะอยากจะเสี่ยงเทรดสามารถเสี่ยง buy ได้เนาะเพราะฉะนั้นผมจะให้ไว้อย่างนี้แล้วกันว่าตลาดมันเป็น sideway เนี่ยตลาดเป็น sideway แต่สามารถเสี่ยง buy ได้ โอเคนะ สามารถเสี่ยง buy ได้เนาะถามว่าถ้าจะเสี่ยง buy เสี่ยงตรงไหนดีนะครับจุดแรกที่ควรจะ buy ก็คือตรงนี้เนาะ1702นะครับให้ใกล้ๆไว้นะ1702นะครับแบบนี้ ตัวต่อไปที่ควรจะ buy ก็คือตรงนี้แนวเดิมของมันก็คือ1696โอเคไหม1696แล้วอีกอันนึงตรงข้างล่างเลยนะครับสุดตรงนี้เลยคือ1691ตรงนี้ buy ได้แต่ถามว่า มันควร buy ไหม ก็แล้วแต่เนาะถ้าเรา บริหารความเสี่ยงได้นะครับ Money Management เพียงพอก็สามารถลองเสี่ยงดูก็ได้ หรือจะไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าสมมติ buy ที่ไม้แรกความเสี่ยง MM stop loss เอาตรงนี้เลยเนาะ1682นะครับก็ 2,000 จุด ต้องใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาวะ sideway เนาะมันเล่นยากนะครับ จุดที่ 2 ก็ Money Management 1,400 จุดโอเคไหมจุดที่ 3 Money Management ก็ประมาณ 900 จุดโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นพอรับได้เนาะพอรับได้กับภาวะ sideway ของตลาดณปัจจุบันโอเคไหมแบบนี้นะครับ สำหรับการติดตามในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะให้สัญญาณไป sideway ไว้ แต่ถ้าใครอยากลองเสี่ยง buy ก็ลองดูได้ไม่มีปัญหานะครับ ลองดูเนาะแต่มันสัญญาณจะขัดๆกันหน่อยนะครับ ถ้าสนใจคอร์สเรียนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะในแฟนเพจสอนเทรด forex นะครับลิงก์มีอยู่ด้านล่างนะครับ หรือใครสนใจกองทุน MAMM นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะว่ารายละเอียดเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้สำหรับวันนี้ก็ให้สัญญาณทิ้งไว้คือ sideway นะและเสี่ยง buy ได้นะครับ แค่นี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ